ราศีกุมภ์ หลังจากที่ดาวมฤตยูย้าย ชาวราศีกุมภ์จะได้รับอิทธิพลค่อนข้างมาก จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตหลายอย่าง มีทั้งเรื่องราวดีๆ และเรื่องราวที่ต้องระวัง ซึ่งคำว่าดาวมฤตยู หลายคนอาจจะเข้าใจว่า ดาวมฤตยูนั้นหมายถึงสิ่งที่ไม่ดี ความเป็นความตาย แต่ในความเป็นจริงแล้ว ดาวมฤตยูก็มีด้านที่ดีซ่อนอยู่ในตัวเอง ความหมายของดาวมฤตยูในด้านที่ไม่ดีก็คือ การเอาแน่เอานอนไม่ได้ การออกนอกลู่นอกทาง อยู่นอกเหนือการควบคุม เกิดการทะเลาะวิวาทขัดแย้งกับคนอื่น เกิดการทรยศหักหลัง ซึ่งทุกการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นเร็วมาก และความหมายของดาวมฤตยูในด้านที่ดี ในด้านที่ให้คุณหมายถึง จะมีความคิดริเริ่ม เกิดความคิดสร้างสรรค์ จะได้รับการสนับสนุน มีคนคอยช่วยเหลือ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิต มีความท้าทายใหม่ๆเข้ามาในชีวิต และมีโอกาสเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้อย่างคล่องแคล่ว การที่ดาวมฤตยูย้าย จะทำให้ชาวราศีกุมภ์ได้รับอิทธิพล ซึ่งจะมีผลกับการใช้ชีวิตประจำวัน อาจจะเกิดเรื่องวุ่นวายจุกจิกกวนใจ อาจจะทำให้ชาวราศีกุมปวดหัว รู้สึกเบื่อหน่ายอยู่บ้าง ช่วงนี้ขอให้ชาวราศีกุมภ์ระวังการทะเลาะ การผิดใจกับคนรอบๆตัว อาจจะเป็นคนในครอบครัว เครือญาติ หรือแม้แต่คนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียง อาจจะมีปัญหา อาจจะมีการโต้เถียง ขอให้ชาวราศีกุมภ์พยายามหลีกเลี่ยง อย่าไปเผชิญหน้า เพราะหากเกิดปัญหาหรือมีการทะเลาะกันแล้ว อาจจะเกิดปัญหาความวุ่นวายตามมา และอาจจะลุกลามเป็นปัญหาใหญ่โต เกินที่จะพูดคุยหรือแก้ไขกันเองได้ ขอให้ชาวราศีกุมภ์ระวังคำพูดหรือการบอกเล่าหรือการพูดจาส่งต่อ คำพูดคำจาของชาวราศีกุมภ์ โดยเฉพาะการพูดกับคนใกล้ตัว อาจมีการพูดหรือแปลความหมายผิดไปจากเดิม อาจทำให้ผู้ที่ฟัง หรือผู้ที่ฟังต่อๆกันมา อาจจะเข้าใจผิด ซึ่งอาจจะทำให้เกิดปัญหาหรือความวุ่นวายในอนาคตได้ ด้านการงานของชาวราศีกุมภ์ การที่ดาวมฤตยูย้าย จะทำให้ชาวราศีกุมภ์ได้รับอิทธิพล จะมีผลให้งานของชาวราศีกุมภ์ มีปัญหาหรือติดขัดได้ การงานอาจมีปัญหาที่เกิดขึ้นแบบกระทันหัน อาจทำให้ชาวราศีกุมภ์ปวดหัวในช่วงนี้ ชาวราศีกุมภ์ท่านใด ทำงานประจำเป็นพนักงานออฟฟิศ ช่วงรอยต่อของดาวมฤตยูคือช่วงกลางเดือนมีนาคม ไปจนถึงปลายเดือนมีนาคม การงานจะมีความวุ่นวายเร่งรีบ งานที่เคยทำจะมีปัญหาเพิ่มเข้ามา ปัญหาที่เจอจะต่างจากที่เคยเกิดขึ้น เร่งรีบทั้งงานเร่งรีบทั้งเวลา หากชาวราศีกุมภ์ท่านไหน ที่จะต้องทำงานที่เกี่ยวกับข้อตกลงหรือการทำสัญญาต่างๆ ช่วงนี้จะยังคงตกลงกันไม่ได้ อาจจะมีข้อตกลงข้อสัญญาบางอย่างที่ยังไม่เข้าใจกัน แต่หากผ่านพ้นช่วงรอยต่อของดาวมฤตยู คือช่วงมีนาคมผ่านพ้นไปแล้ว การงานของชาวราศีกุมภ์ จะค่อยๆกลับมาอยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้น งานหลายๆอย่าง จะได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ทำให้งานที่ติดขัดติดปัญหาต่างๆสามารถแก้ไขผ่านไปได้ สำหรับการทำสัญญาหรือการทำข้อตกลงบางอย่าง หากผ่านพ้นช่วงมีนาคมไปแล้ว สัญญาหรือข้อตกลงบางฉบับ อาจถูกแก้ไข จนสามารถตกลงกันได้ บางสัญญาหรือบางข้อตกลง หากหาข้อยุติกันไม่ได้ สัญญานั้นก็จะถูกยกเลิก จะไม่มีการยืดเยื้อให้เสียเวลาทั้งสิ้น การเงินของชาวราศีกุมภ์ การเงินของชาวราศีกุมภ์จะได้รับอิทธิพลจากการเคลื่อนย้ายของดาวมฤตยู การเงินอาจจะมีการผันผวน อาจจะมีรายจ่ายแบบปุ๊บปั๊บเพิ่มเข้ามา ชาวราศีกุมภ์อาจจะมีค่าใช้จ่ายจากคนในครอบครัว หรือเป็นการซ่อมข้าวของเครื่องใช้แบบกระทันหัน หรืออาจจะมีคนรู้จัก หรือเครือญาติเข้ามาขอความช่วยเหลือแบบกระทันหัน จนทำให้ชาวราศีกุมภ์รู้สึกลำบากใจ ขอให้ชาวราศีกุมภ์พิจารณาให้ดี ว่าควรยื่นมือไปช่วยใครบ้าง หรือใครบ้างที่ชาวราศีกุมภ์ควรจะหลีกเลี่ยง การเงินของชาวราศีกุมภ์หากผ่านพ้นช่วงเดือนมีนาคมไปแล้ว ชาวราศีกุมภ์จะมีแนวคิดหรือความคิดจะหาช่องทางเพิ่มรายได้ อาจจะมีการไปลงทุนหรือหุ้นกับคนรู้จัก มีโอกาสที่ชาวราศีกุมภ์จะมองเห็นกำไร และหากอาชีพเสริมสามารถอยู่ได้ถึงสิ้นปีนี้ มีโอกาสที่ชาวราศีกุมภ์จะยึดอาชีพเสริมเป็นอาชีพหลักแทน แต่การเงินของชาวราศีกุมภ์หากผ่านพ้นช่วงครึ่งปีแรกไปแล้ว ขอให้ชาวราศีกุมภ์อย่าให้ใครหยิบยืมเงิน เพราะเกณฑ์ดวงชะตาครึ่งปีหลังมีโอกาสที่จะถูกโกงได้ หรือของที่มีอาจจะสูญหายได้ ดวงด้านโชคลาภของชาวราศีกุมภ์ สำหรับดวงชะตาด้านโชคลาภของชาวราศีกุมภ์ปีนี้ ถือว่าเป็นปีที่ดีมาก ดีกว่าช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมา การเคลื่อนย้ายของดาวมฤตยู อาจทำให้ดวงของชาวราศีกุมภ์สะดุดในช่วงกลางเดือนมีนาคม ถึงปลายปลายเดือนมีนาคม หากผ่านพ้นไปแล้ว ดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์จะฟื้นและกลับมาโดดเด่นอีกครั้ง ซึ่งชาวราศีกุมภ์จะได้โชคลาภจากทุกสิ่งอย่างที่อยู่รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานคนในครอบครัว ซึ่งมีดวงอุปถัมภ์ค้ำจุนให้ชาวราศีกุมภ์มีดวงด้านโชคลาภที่ดีมาก หากชาวราศีกุมภ์ได้เดินทางไปในสถานที่ต่างๆ ก็มีโอกาสจะพบเจอกับลาภลอย มีโอกาสจะพบเจอโชคลาภในรูปแบบต่างๆได้ หรืออาจจะเป็นเพื่อนหรือญาติที่อยู่ห่างไกลนำพาโชคลาภมาให้ ถือว่าดวงด้านโชคลาภของชาวราศีกุมดีมากๆ แนะการเสริมดวงให้ดวงของชาวราศีกุม โชคดีมีโชคมีลาภตลอดทั้งปี หากชาวราศีกุมได้ผลตอบแทนจากการเสี่ยงโชค ควรนำเงินไปทำบุญทำทาน ซึ่งการทำทานของชาวราศีกุมนั้น ควรที่จะให้ชีวิตสัตว์ด้วยการปล่อยสัตว์ปล่อยปลา ซึ่งการที่จะปล่อยสัตว์แต่ละชนิดนั้น หากดูตามกำลังวันแล้ว คนที่เกิดแต่ละวันจะปล่อยสัตว์แต่ละชนิดไม่เหมือนกัน เพราะกำลังวันต่างกัน คนที่เกิดวันอาทิตย์ ควรที่จะปล่อย ปลาไหล ปลาดุก เต่า คนที่เกิดวันจันทร์ ควรที่จะปล่อย นก หอย ปลานิล คนที่เกิดวันอังคาร ควรที่จะปล่อย ปลาดุก ตะภาพ ปลาไหล คนที่เกิดวันพุธ ควรที่จะปล่อย กบ หอย ปลาหมอ คนที่เกิดวันพฤหัสบดี ควรที่จะปล่อย ปลาทับทิม ปลานิล นก คนที่เกิดวันศุกร์ควรที่จะปล่อย ปลาไหล ปลาดุก กบ คนที่เกิดวันเสาร์ควรที่จะปล่อย ปลานิล ปลาดุก ปลาหมอ ซึ่งถือว่าเป็นการเสริมดวงชะตาด้านโชคลาภของชาวราศีกุมให้มีโชคมีลาภที่ดีตลอดทั้งปี ด้านความรักของชาวราศีกุม โดยลักษณะชาวราศีกุมเป็นคนพูดจามีเสน่ห์ ยิ้มเก่ง เข้ากับคนง่าย และอาจจะมีนิสัยเจ้าชู้เล็กๆ ซึ่งบ่อยครั้งอาจทำให้ชาวราศีกุมมีปัญหากับแฟนหรือคนรักอยู่บ่อยๆ แต่นิสัยลึกๆของชาวราศีกุม เป็นคนที่รักใครแล้วก็จะจริงใจ เอาใจใส่ดูแลตลอด อาจจะแสดงออกบ้าง ไม่แสดงออกบ้าง แต่ในใจก็แอบเป็นห่วงคนรักอยู่ตลอดเวลา หากชาวราศีไหนได้แฟนหรือคนรักที่เกิดในราศีกุม ให้รู้เลยว่าชาวราศีกุมรักเดียวใจเดียว และรักคนรักของเขาอย่างมาก การทำนายดวงชะตานั้น เป็นการดูดวงชะตาโดยรวมแบบกว้างๆ อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ หรือไม่เกิดขึ้นตามนี้ก็ได้ ซึ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการกระทำและการใช้ชีวิตของแต่ละคน ในแต่ละวันที่ไม่เหมือนกัน ก็เป็นแนวทางของการใช้ชีวิต ให้เราระวังและมีสติในการใช้ชีวิต ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ พบเจอแต่สิ่งที่ดี มีความสุข มีโชค มีลาภทุกๆท่าน ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับ หากฟังแล้วมีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนในมือถือของท่านได้ทันทีครับ